ผมเดี๋ยวเรามาแกะกล่อง สเน็คบอร์ดกันนะครับ ซึ่งน้องเอิร์ฟนะครับ
สเก็ตบอร์ด
พงศิริ Travel Channel ครับเขาสั่งไปนะครับ พงศิริตอนนี้เจ้าตัวอยู่โรงเรียนนะฮะ แต่ได้สั่งทางเน็ตไปนะครับ
เขาสั่งเขาเองนะเนี่ย
เขาสั่งเขาเองครับเขาไปติ๊กในเน็ตนะครับไม่ทราบไปตอนไหนครับผมก็กลัวต่อไปก็จะสั่งเฮลิคอปเตอร์มาลงที่นี่ไม่รู้เอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายนะครับ สั่งทางเน็ตเรียบร้อยครับ จากผ่าน LAZADA นะครับ
เอ๊ะป้ามีดอยู่ไหนอะ
LAZADA นะครับ
แกะอยู่อะ
ตัวนี้คือสเก็ตบอร์ด สเน็คบอร์ด นะครับ นี่ครับ
เห็นบอกว่า
เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง สั่ง2ตัวเลยเอิร์ฟตัวละ
ขออนุญาตแล้วค่ะขออนุญาต
อ๋อแต่เขาอนุญาตคุณแม่แล้วนะครับ
ตัว
เอิร์ฟนี่ถ้าเกิดเขาทำอะไรก็ต้องขออนุญาตนะครับเขาจะไม่สั่งโดยพลการนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะโดนไม้เรียวนะครับ ไม่ได้ครับ นี่
เพราะมันเป็นชนิดเดียวกันแต่ว่าคนละสี
อันนี้เป็นสินค้านำเข้านะฮะ
โหตัวนี้ทำไมหนักมาก
จากต่างประเทศนะครับ ตัวนี้มันจะ สเน็คบอร์ดคือ จะใช้
โอ้ยตัวนี้จะแพงกว่า
ขาเล่น2ขานะครับ แล้วก็ใช้การสไลด์นะครับ
นี่ตัวนี้เห็นไหมตัวนี้
สไลด์ไปนะครับ สไลด์นี่นะครับ ไปมาไปมาอย่างนี้ครับ
ตัวนี้สวย
คือ ถามว่าเล่นยากไหม ก็ตอนแรกยากนะครับ เหมือนขับจักรยานนะครับ
ทรงตัวไม่ได้มันก็เล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้เหมือนการทรงตัว
อะ
แต่ว่าถ้าเกิดทรงตัวได้แล้วเล่นได้แล้วเนี่ย คือตลอดชีวิตคุณก็เล่นได้ครับ ก็คือเหมือนกับการขี่จักรยานครั้งแรก ไม่กล้าเล่นไม่กล้าลอง แต่พอขี่เป็นแล้วก็จักรยานก็เล่นได้ตลอดชีวิตนะครับเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้ดูจะแข็งแรงกว่านะ เขาเป็นคนตัวใหญ่ด้วยนะคะน้องเอิร์ฟ
มันสงสัยจะสั่งไม่เพื่อนด้วยเนี่ย
ไม่สั่งเอาเอง
สั่งให้เจดด้วยแน่เลยเนี่ย
ไม่สั่งเอาเองแต่เขาก็ต้องหัดเล่นกันสองคน เล่นคนเดียวไม่หนุก
นี่ครับ ผมไม่กล้าลองแล้วครับเพราะผมกลัวขาหัก
ป้าลองนี่ป้าลองวิธีลองป้าต้องลองมัน
ไม่กลัวขาหัก
ขึ้นก่อนขึ้น
อาจจะลอง
โอ้ยแล้วจะตายคราวนี้
ลองสิ
แว
เขาบอกให้ขึ้นขาที่ถนัดขาไหน
บ
ถนัดขาไหน
ว้าโอ้มันไม่เต็ม
อ่ะ เอางี้เธอจูงเธอไปก่อนอ่ะมาจูงคือขาแรกต้องอย่างนี้ครับ จูงกันไปก่อนอย่างนี้ครับ
มันจะตาย
เออ อ่ะมาเลย
มันไม่ไปอ่ะปะ
มาไปมาดิ
มันไม่ไป
ไป อ่ะ ทำไมไม่ไป
มันยากอ่ะมันต้องทำให้ล้อมันตรงก่อนอ่ะ
นี่อ่ะตรงละ อ่ะขึ้นมาเหยียบ อ่ะเหยียบ
เดี๋ยวต้องอย่าเบียร์ไว้ถนัดก่อน
เหยียบ
อ่ะ
เหยียบไปข้างหน้าอันนั้นก็ไปเหยียบไปข้างหน้าอ่ะ จะอันนั้นคือไปหน้าอ่ะ มาข้างหน้านี่มามาข้างหน้านี่แหละ
เดี๋ยวจะขาหักเขาดิ
ประมาณนี้ถ้าเลี้ยวเธอก็บิดขากันนั่นเองบิดขาไม่บิดขาตรงนี้เออถ้าบิดขาตรงนี้มันก็เลี้ยวไปตรงนี้บิดขานู้นก็ไปทางนู้นอ่ะก็ประมาณนั้น เอ๊ะ ลองจูงปลาลองจูงปลานี่ เดี๋ยว ขึ้นไปยืนก่อนนะครับ
เออ
เดินหน้าเหรอ เดินหน้าเดินหน้าไป
เดินหน้าเดินหน้า
นี่ครับโอ้โห5 ขวบว่าเล่นแม่มดอกเล่นยากนะฮะ โอ้เขาเล่นกันได้ยังไง แต่เด็กๆนี่เขาเล่นง่ายนะครับเขาก็
เราเขาเล่นแป๊บเดียวก็เป็นตัวนี้ด้วย
นี่ฮะ นี่ตัวเก่าของเขานะครับ
ตัวเก่าหักแล้วอันนี้ซื้อมาจากฝรั่งเศสค่ะ
อันนี้ซื้อมาจากฝรั่งเศสแล้ว
ตอนนั้นที่ไปฝรั่งเศสแล้วก็หิ้วมาให้เขา
อันนี้ สั่งจาก LAZADA นะครับโอ้โหนี่
อ๋ออันนี้มันคงยังไม่หักหรอกแต่ไม่ได้
มันไม่หักหรอกไม่เสีย
ขันน็อตมันหรือเปล่า อ๋อนี่ตรงนี้หักตรงนี้หักนี่เห็นไหม หักแล้ว
นี่นะครับ สีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะโชว์ ฟินนะครับของSunitJoแล้วก็ของน้องอูนะครับ เรามีฟินหรือว่าตีนกบนะครับ ของน้องอูสีเหลืองดำนะฮะ ของSunitJoสีน้ำเงินนะครับ กลัวมันจะหลงกันครับนี่ฮะสั่งคนละสีมานะครับ เอาไว้เวลาไปดำน้ำไปอะไรเงี้ยเผื่อได้ไปช่วย ลูกค้าที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะครับช่วยพยุงช่วยดึงมาก็ยังดีครับ นี่ครับ ยี่ห้อ Mares Web นะครับ Mares สั่งโดย LAZADA นะฮะ ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวน้องอูก็มาเอาได้เลยนะ
ป้าเก็บไว้นี่ไว้นะเก็บไว้
มันต้องใส่ซองไว้ แล้วก็บินของนี่ไม่มีบินอยู่ในบ้านใช่ไหม บินนี่เนี่ย
บินเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ป้าแล้ว
ไม่อะมันมีอันเดียว
ที่นู่นไม่มีแล้ว ถึงเขาบอกว่า
อันนี้มันมีสองอันเนี่ย
สีน้ำเงินอันนี้ของน้องเอิร์ธ
สเน็คบอร์ดเนี่ยสเน็คบอร์ดของรายการเนี่ยของไอ้ตัวนี้
นั่นน่ะ
อ๋อโอเคนี่ใช่ไหม บินเก็บไว้นี่เลยก็ได้
เอาเก็บมาเลย
เก็บไว้นี่จะได้ปลอดภัย บินนะ
เก็บไว้ไหนจะได้ปลอดภัย
อยู่ในนี้แหละเดี๋ยวหูมาได้ นี่ครับบินจาก LAZADA ครับสองรายการ สั่งมาแล้วจะได้อย่างนี้นะครับมีบินมาให้เรียบร้อยนะครับ Voucher บินนะครับ lazada.com นะครับประเทศไทย มันจะมีหลายประเทศครับถ้าฟิลิปปินส์ก็เป็นฟิลิปปินส์อันนี้ LAZADA Thailand นะครับ ของMares Web นะครับ Black ก็คือสี มี Black Yellow อันนี้นะครับ Black Blue ก็คืออันนี้นะครับ ราคา 2,320 รวม tax รวม VAT อะไรแล้วนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงครับ มีประโยชน์ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ LAZADA Thailand